พี่น้อง นี่เฮาคั่นกล้วยใส่แล้วครับนี่มันสิเป็นประมาณนี้ครับ นี่เฮาสิฮู้จักครับว่าบัดนี้เฮาควรใส่ข้าวต้มส่ำใดครับใส่หลายก็บ่ได้เด้อครับมันเละนี่สรุปให้พี่น้องครับปั้นแล้วเฮ็ดจังไดครับบาดนี้ ต้องฟังให้มันจบเด้อครับเดี๋ยวจะไปบ่เข้าใจเอาไปใส่เลยได้บ่ได้คือกันครับ ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนครับ มื้อนี้ก็พบพ่อกับผมอีกคือเก่าครับกับหมอแคนเต๋าคือเก่าคือเดิมแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเหยื่อตุ้มปลาขาวครับ เหยื่อตุ้มล้านเฮานี่ครับนี่ตุ้มแบบนี้ครับ นี่ ผู้ใดใส่ตุ้มอันนี้อยู่กะเอาเหยื่อสูตรนี้ไปลองเบิ่งพี่น้อง อันนี้สิพาเฮ็ดแบบง่ายๆครับอุปกรณ์บ่หลายพี่น้องหาง่ายๆครับนำบ้านเฮานั่นแหละ หามาเฮ็ดเอาไปใส่อันนี้เขาครับรับประกันเขาครับเพราะว่าผมก็บอกใส่ไปหลายคนแล้วครับนี่เพิ่นโทรมาถามเอาเพิ่นโทรมาถามหลายนะผมก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งเลยครับพี่น้องอันนี้มื้อนี้เอาสูตรแบบปั้นก่อนครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเขายังสิพาเฮ็ดสูตรเหยื่อตุ้มอันนี้ครับนี่ เหยื่อตุ้มปลาตะเพียนครับมื้อนี้อ่ะเหยื่อตุ้มอันนี้มันสิใส่ปลาอิไทครับ ปลาหัวแข็งปลาขาวสอยปลาหัวหลุนปลาคุยลามครับมันสิเข้าปลาขาวนาปลาขี้ขมครับมันสิมักเข้าเนี่ยอันนี้ครับแต่ว่าเน้นๆคือปลาอิไทกับปลาหัวแข็งกับปลาคุยลามครับ เน้นให้เลยครับนี่ปลาขาวนาอันนึงครับ อันมองได้มีหลายเข้าหลายครับอันนั้น ปลาขาวนาเนี่ยสูตรนี้พี่น้องเดี๋ยวเขาจะให้พี่น้องเบิ่งอุปกรณ์ครับ เบิ่งว่าเอาหยังใส่แหน่มันจังเหนียวเอาหยังใส่แหน่มันจังปั้นได้ให้มันแจนแจนจังซี่ครับนี่ นี่ครับมันแจนจังซี่ โอ้โห จริงคือลูกเปตองนี่พี่น้องให้มันแกนครับยามเฮาไปแช่น้ำมันสิเปื่อยค่อยเปื่อยออกครับคันเฮาปั้นได้จังซี่คันเนี้ยตุ้มปั้นบ่ดีกะ ปลากับเขาได้หน่อยพี่น้องคันเฮาก้อนเท่านี้ครับมันปั้นแน่นปลากับเขาได้หลายเพราะว่ามันค่อยเจาะกินเท่าละหน่อยครับ คันมันผุไว้มันแตกไว้ปลาเข้าไปมันไปเจาะมันไปเตะออกจากล้านก็มันก็บ่เข้าเพราะว่ามันกินอยู่ข้างนอกก็เลยมันบ่จำเป็นต้องเข้าไปครับคันมันแจนๆสิมันต้องเข้าไปกินเท่านั้นครับมันจังสิได้กินเนี่ยครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งอุปกรณ์ครับมันมีหยังแหน่ สูตรเก่าเฮาก็ลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับสองสูตรแล้วสูตรหนึ่งกับสูตร อย่างเหยื่อตุ้มสูตรเด็ดที่มีไม่มีใครเปิดเผยมาก่อนนะสูตรที่หนึ่งครับสูตรที่สองกับสูตรขันเทพพี่น้องก็ไปเบิ่งครับสูตรปลาตะเพียนอันนั้นครับอันนี้เป็นสูตรที่สามพี่น้อง ลงให้เป็นสูตรที่สามสูตรไปไทยปลาขาวนาครับเนี่ยแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะลงให้เป็นสูตรที่สามครับแล้วสูตรที่สี่ค่อยสิพาเฮ็ดต่อไปครับมื้อนี้เอาอันนี้ก่อน เอาง่ายๆก่อนครับพี่น้องแต่ว่าให้มันใส่ได้ผลให้ทดลองเลยครับนี่เนี่ยตัวนี้ อันนี้มันเหลือผมเฮ็ดส่งเพิ่นครับนี่ เพิ่นสั่ง30หน่วยมันปั่นได้30 35หน่วย ผมก็เลยส่งไปเพิ่นมันส่งหลายบ่ได้ครับมันหนัก30หน่วยนี่7โลพี่น้องค่าส่ง200เฉพาะค่าส่งหน่วยละ10บาทครับผมขายนี่เราผมบ่ใครได้เฮ็ดขายหรอกครับให้เฮ็ดเอาเองเพราะว่ามันหนักมันส่งยากครับการขนส่งมันยาก คันเฮ็ดปั้นบ่ดีมันก็แตกนำทางก็มีครับแต่ผมส่งไปก็มีแตกหน่วย2หน่วยก็มีเพราะว่าเขาส่งของเขาเขาโยนไปเลยเขาบ่ได้ลำไรเด้ครับ ยามเขาส่งของเพราะว่ามันก็หลายพี่น้องอันนี้ก็บ่ได้ตีเขาดอกเฮาห่อแพ็คดีๆมันก็อาจจะได้ครับ แต่ผมก็ห่อดีๆดอกว่ามันแตกคือเก่าครับก็แนวห้ำเนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวเทเบิ่งอุปกรณ์ครับ ว่ามีหยังแหน่ให้พี่น้องไปเฮ็ดละทดลองเบิ่งเฮ็ดง่ายๆสำหรับผู้เขามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้องเดี๋ยวจะเอากล้องมาถ่ายใกล้ๆนี้มันจังเข้าใจครับแล้วจังสิปั้นให้เบิ่งอุปกรณ์ก่อนพี่น้อง มาเบิ่งอุปกรณ์เฮาครับว่ามีหยังแหน่ครับ อุปกรณ์เฮาหลักๆสิมีห้ำครับ ห้ำแก่ครับซื้อมาเป็นถุงแบบนี้ครับ มีห้ำแก่ นี่ครับถุงห้ำแก่ มีห้ำอ่อนครับ เป็นหยังจังมีห้ำอ่อนให้มันปั้นง่ายให้มันเหนียวครับแต่ว่าคันห้ำที่มันเป็นห้ำกลางๆเนี่ยคือบ่ต้องผสมห้ำอ่อนก็ได้พี่น้องครับพี่น้องต้องเบิ่งว่าห้ำมันเป็นตะเหนียวบ่คันบ่เป็นตะเหนียวต้องไปซื้อห้ำอ่อนมาครับ ซื้อน้ำลงสีนี่ละอันนี้ผมซื้อน้ำลงสีหน่อยครับนี่ ให้เขาเจ้าแกะให้ อันนี้มันเป็นห้ำหยาบครับนี่ห้ำลงสีใหญ่มันปั้นบ่ได้ครับ ตะกี้มันปั้นได้เป็นห้ำกลางๆห้ำลงสีหน่อยหันปั้นเอาแต่ห้ำแก่ก็ได้ อันนี้มันเป็นห้ำหยาบครับนี่เขาต้องเอาห้ำอ่อนผสมครับ มีห้ำแก่มีห้ำอ่อนจะมีไผ่เขียวผงครับเป็นผงแห้งๆได้ครับบ่แม่นแบบขนมปัง เป็นผงแบบนี้เลยพี่น้องนี่บ่อึดครับนี่ร้านขายอุปกรณ์ตกปลาบ่อึดพี่น้องซื้อโลดห่อละ20-30 บาท มันนี้มีบกกล้วยครับ ดูนี่ กล้วยสุกพี่น้อง เน้นให้เป็นกล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำอื่นได้บ่ได้คือกันครับแต่ว่ามันบ่ค่อยเหนียวกล้วยน้ำว้ามันสิเหนียวหรอกครับหอมครับเอาสุกๆครับสุกแบบนี้ครับนี่ ตั้งที่ก็ใส่บ่ทันได้ครับนี่แบบเปียกดำๆนี่ครับ เฮาสั้นๆนี่มันจะรุดออกจากหน่วยแห้งดีครับพี่น้องมันสิหอมแล้วก็ เฮ็ดให้เงี้ยเฮาเหนียวพร้อมพี่น้องคันกล้วยน้ำว้านี่คันกล้วยหอมได้บ่ได้คือกันครับตอนมันบ่ค่อยเหนียวกล้วยอันนั้นมันอยากเป็นน้ำครับเฮาปั้นมันสิเป็นน้ำมันบ่แกน เอาอันนี้ดีกว่าครับนี่กล้วยน้ำว้านี่หวีนึงก็ ประมาณหวีละ15 บาทถึง20 บาท25 บาทก็แล้วแต่หวีน้อยหวีใหญ่ครับอันนี้เครือนึง60 บาทครับกินไปเบิดแล้วครับ คนกินไปแน่แล้วครับนี่เสียมาให้พี่น้องเบิ่งครับบัดนี้เขาสิพาผสมครับอุปกรณ์มีซ้ำนี่พี่น้องมีห้ำแก่มีห้ำอ่อนมีไผ่เขียวมีบกกล้วยมีสี่อันครับสูตรนี้เฮ็ดง่ายๆครับแต่ว่าเอาไปใช้เบื้องโลดครับเขารับประกันเขาครับสูตรนี้ เอานี่มีซ้ำนี่พี่น้องเดี๋ยวจะเอากล้องมาผสมให้เบิ่งข้าวต้มอีกอันนึงพี่น้องเฮ็ดให้มันเหนียวครับลืมบอกมีข้าวต้มอีกครับ ข้าวต้มข้าวโจ๊กเข้านี่ครับเอาข้าวเหนียวต้มเดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าต้มเอาซ้ำใดครับผมต้มมาแล้วในหม้อต้องเอากล้องมาส่องเบิ่งมันจังสิฮู้จักครับแต่สิผสมให้เบิ่งใกล้ๆครับมันจังสิฮู้จักแล้วก็จังสิเฮ็ดเป็นคันเฮ็ดเละหลายกับปั้นบ่แน่นพี่น้องนี่มันสิบ่แก่นจังซี่ เพิ่นก็เฮ็ดหลายคนแล้วโทรมาถามผมเอาไปปั้นบ่ได้ครับเพราะว่าผสมบ่ถูกส่วนอันนี้ผมสิ พาพี่น้องผสมให้มัน ถูกเป๊ะๆเลยครับออกมาปั้นได้ปึ๊บประมาณ5หน่วยพี่น้องนี่สิพาปั้นเที่ยละ5หน่วยครับนี่ พี่น้องเฮ็ดหลายพี่น้องก็จังไป เพิ่มเอาแต่ว่าผมเฮ็ดให้เบิ่ง5หน่วยครับนี่อุปกรณ์นี่ว่าเอาหยังใส่แน่ครับเอามาใกล้ๆครับบัดเอาพี่น้องก่อนสิพาผสมครับอันนี้สิพาเฮ็ดประมาณ5หน่วย5ก้อนนะครับหน่วยละ2ขีด อันนี้ข้าวต้มครับนี่ข้าวเหนียวครับเอามาต้มนี่ต้มให้มันได้ยังซี่พี่น้องนี่ ต้มประมาณนี้ละ บ่ต้มหลายปานนี้ก็ได้ครับนี่ต้มจักเครื่องนึงนี่ก็ได้อันนี้ผมต้มเพื่อไว้ซื่อมันเหลือก็ไว้ให้หมาครับ นี่ต้มปั้นให้พี่น้องเบิ่งเฮาบ่แม่นต้มซำนี้เบิดเด้ครับต้องคอยใส่เบิ่งให้จนมันเหนียวครับจนมันปั้นได้นี่ครับลักษณะการต้มข้าวให้ต้มแบบนี้คันบ่เข้าใจผมจังสิเฮ็ดคลิปต้มให้เบิ่งต่างหากดอกแต่พี่น้องคือสิต้มเป็นอยู่นะคือว่าภาษาต้มข้าวซื่อต้มมันเป็นแบบนี้ครับนี่ นี่ วันนี้เฮาได้ข้าวต้มจังซี่แล้วครับเฮาเอาห้ำแก่มาครับนี่ นี่ห้ำแก่พี่น้องนี่ นี่ให้เข้าใจเลยครับนี่ หาหน่วยครับที่เอาห้ำซ้ำใดเอาห้ำแก่6 ขีดพี่น้องบ่มีสั่งกะกาเอา6กำมือนี่ครับ ห้ำแก่6กำมือหรือว่า6 ขีดครับอันนี้ผมสั่งเป็นขีดเลยครับนี่มันจังมาตรฐานครับ บัดนี้เอาห้ำอ่อนครับ อันนี้เฉพาะหาหน่วยเด้อพี่น้อง นี่ห้ำอ่อนครับ นี่ ห้ำอ่อน4 ขีดครับให้มันได้โลนึง ของผมต้องเอาโลขีดโลขีดหนึ่งครับ เพราะว่าอันนี้ขีดหนึ่งกะละมังขีดหนึ่ง เนาะกลายไปจังน้อย โลสองก็ได้พอครับพี่น้อง พี่น้องผสมให้มันได้โลนึงครับห้ำอ่อน6 ขีดโอ้บ่แม่นห้ำแก่6 ขีดห้ำอ่อน4 ขีดมันสิเป็นโลนึงครับอยู่นี่มันสิได้หาหน่วยครับหน่วยละ2 ขีดอันนี้เอาแบบมาตรฐานคันพี่น้องบ่มีพี่น้องก็เอาห้ำอันแก่6กำมือห้ำอ่อน4กำมือครับแล้วแต่พี่น้องสิเอาหน่วยน้อยหน่วยใหญ่อันนี้สูตรมันครับคันเฮ็ดถูกตามสูตรนี้มันสิปั้นง่ายมันหยังดอกพี่น้อง คันปั้น คันมันเหนียวโพดหรือมันแห้งโพดเฮาก็เอาข้าวต้มใส่ คันมันเละโพดเฮาก็เอาห้ำใส่อีกก็ได้ครับมันบ่ผิดครับอันนี้คร่าวๆให้พี่น้องเบิ่งครับสำหรับครับพี่น้อง เฮาตวงห้ำได้แล้วครับนี่ ห้ำแก่6 ขีดห้ำอ่อน4 ขีดครับนี่ได้แล้วได้โลนึงครับอยู่นี่ บัดนี้เอาไผ่เขียวใส่ครับนี่ไผ่เขียวเป็นผงนี่ครับยี่ห้อใดก็ซื้อมาใส่โลดว่าตันเป็นผงแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะเทให้เบิ่ง จังสิเข้าใจครับ นี่ครับมันสิเป็นแห้งๆครับมันบ่เป็นเปียกๆครับเป็นแห้งๆนี่ นี่ไผ่เขียวผงครับ ใส่ลงไปจักกำมือนึง หรือ2 กำมือก็ได้แล้วแต่ผู้ใดมีหน่อยมีหลายครับแต่ว่าจะใส่หลายเกินมันหึ่นครับ ที่พวกเขา ใส่กำมือน้อยๆจังซี่ครับบ่แม่นกำบักใหญ่เด้คันกำบักใหญ่ใส่กำเดียวนี่ประมาณนี้นี่ พี่น้องคนใส่กันครับ นี่ครับเนี่ยหาก้อนใส่ซ้ำนี่ครับนี่ เฮ็ดไว้ให้ไว้แน่มันสิยาวเกินไปพี่น้องแต่ว่าให้เข้าใจง่ายๆมองได้บ่เข้าใจคอมเมนต์ไว้ครับ สูตรนี้เขาดีครับพี่น้อง หาอุปกรณ์ง่ายๆนี่ บัดนี้เอาบักกล้วยแต่ที่แรกกันครับ นี่บักกล้วยสุกครับปอกเปียกออกเอาใส่ครับนี่3 หน่วยเป็นแต่พ่อบ่พ่อเอา4 หน่วยครับ นี่พี่น้อง นี่คันมีบกกล้วยนี่เขาดีครับปลาอิไท นี่สูตรมันครับ นี่กล้วยสุกๆเลยครับ ประมาณนี้พี่น้องคั่นให้กันครับคั่นเลยนี่คั่นดิบๆนี่ นี่คั่นจนมันเข้ากันจนเบิดผู้เด้ครับนี่คั่นให้มันเป็นจังซี่ครับนี่ นี่ คั่นบกกล้วย นี่ก็คั่นไปครับมันยังจังน้อยอยู่นี่คั่นไปบัดนี้เฮาจังเอาข้าวต้มมาใส่ครับเดี๋ยวผมสิกวนให้เบิ่งข้าวต้ม นี่ครับคั่นให้กันจังซี่เลยดิ นี่พี่น้อง เหนียวได้บาดนี่ นี่ นี่พี่น้องบัดนี้พี่น้องกันย่องจังซี่ครับย่องเอากำห้ำขึ้นมาย่องใส่จังซี่ครับ นี่ เฮาคั่นกล้วยก่อนครับจังเอาข้าวต้มใส่หามใส่พร้อมกันเพราะว่า มันสิบ่ฮู้ว่ามันเละบ่เละ นี่เห็นบ่มันเหนียวเหรอครับพี่น้องนี่ กล้วยน้ำว้ามันสิเหนียวครับคันกล้วยหอมมันบ่เหนียว เอาเดี๋ยวผมสิคั่นอันนี้ใส่ก่อนมันสิยาวโพด พี่น้องคั่นจังซี่ละให้เข้าใจครับ เดี๋ยวคั่นแล้วจังสิพาผสมข้าวต้มพี่น้อง นี่เฮาคั่นกล้วยใส่แล้วครับนี่มันสิเป็นประมาณนี้ครับนี่ เฮาสิฮู้จักครับว่าบัดนี้เฮาควรใส่ข้าวต้มส่ำใดครับใส่หลายก็บ่ได้เด้ครับมันเละมันปั้นยากครับ คันมันเละวิธีแก้เอาให้เอาห้ำใส่อีกครับ ห้ำใส่อีกจักหน่อย กะว่าบ่ให้มันเละแห้งครับเดี๋ยวจะเอาข้าวต้มใส่ให้เบิ่งครับบัดนี้ นี่ครับข้าวต้ม นี่ ใส่ไปสักก้อน2บ่วงครับ สูตรนี้บ่ต้องนึ่งครับ เฮ็ดง่ายแข็งกว่าอันหนึ่งครับนึ่งน่ะแห้งปั้นยากพี่น้อง ผมเฮ็ดมาคักแล้วกับเหยื่อตุ้มนี่ ผู้เฒ่าโบราณที่พานึ่งครับตะกี้เพิ่นเอาตะห้ำซื่อๆพี่น้อง พี่น้องก็ใส่ลองเบิ่งว่าเอาตะห้ำซื่อๆกับเฮ็ดสูตรจังซี่อันใดมันสิเข้าดีกว่ากัน คันมันเอาตะห้ำซื่อๆเข้าดีผมก็คือสิบ่ได้เฮ็ดยากปานนี้ครับ มันเข้าอยู่ห้ำซื่อๆมันเข้าแต่ปลาน้อยปลาขาวนาส่วนหลายมันเข้าครับ คันใส่ปลาขาวนาปลานั่นบ่ต้องใส่หยังใส่ตะห้ำมันก็เข้าแล้วพี่น้อง ซุมื้อปลาก็อยากกินแซ่บคือกันกับคนล่ะครับ เอาพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ใส่แล้วก็กวนคือผมพาเฮ็ดนะครับเห็นบ่มันเหนียวครับบาดนี่เอาข้าวต้มใส่ พี่น้องที่เอาแกนซ้ำใดบาดนี่ครับอย่าใส่หลายเด้ครับ ต้องใจเย็นๆนี่มันจะไปทางเละพุ่นตัวนี้ นี่บ่เละดอกมัน ห้ำมันอยู่ทางใต้เนี่ยประมาณ2บ่วงพี่น้องเฮาก็ต้องเบิ่งห้ำเฮานำเด้ครับว่ามันเปียกบ่เปียกมะกล้วยหน่วยใหญ่บ่ใหญ่ ก็อย่าฟ้าวใส่หลายเฮาเฮ็ดที่แรกใส่จักซ้อนหนึ่งซะก่อน ใส่ซ้อนหนึ่งแล้วพี่น้องก็คนเบิ่ง นี่พี่น้อง คันเฮ็ดได้จังซี่แก่นครับห้ำนี่ นี่ เอาไปจี้บัดนี้หอมปานหยังพี่น้อง นี่มันเหนียวแล้วครับนี่ เหนียวแล้วพี่น้องเริ่มสิปั้นได้แล้วครับนี่ นั่นเห็นบ่มันเหนียวแล้วครับนี่ เหนียวเด้ครับนี่ นี่ นั่น นั่นพี่น้องเหนียวแล้วครับนี่ พี่น้องคั่นให้มันเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันครับจนมันสิปั้นได้ครับบาด เดี๋ยวผมสิพาปั้นครับวิธีปั้นบาดอันนี้ผสมให้เบิ่งใกล้ๆครับมันสิบ่เข้าใจ นี่ให้มันเหนียวสิเลยครับพี่น้องนี่ห้ำนี่ นี่ นี่พี่น้องก็มือยองสิครับอันนี้ยอง คั่นเข้ากันดีๆเลยกันยองจนมันเป็นเนื้อเดียวกันจนมันอยากกลับจับเป็นก้อนครับนี่ นี่มันเหนียวแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับมันอยากสีเปียกแน่พี่น้องก็เอาห้ำอ่อนมาห้อยใส่จังน้อยหรือห้ำแก่ก็ได้ครับ นี่พี่น้องเดี๋ยวผมสิคั่นเข้ากันบัดนี้ มันก็เข้ากันแล้วครับแต่ว่าสิคั่นให้มันละเอียดกว่านี้พี่น้องต้องคั่นให้มันละเอียดกว่านี้ครับเดี๋ยวผมสิพาปั้น มาพี่น้องมานี่ นี่พี่น้องคั่นให้มันเข้ากันจังซี่ครับนี่ ทั้งข้าวต้มทั้งนั้นคั่นมาตามส่วนที่ผมพาเฮ็ดครับมันสิเหนียวได้จังซี่ครับ นี่ปั้นไปใส่เลยก็ได้ครับนี่ เหนียวแห้งแล้วครับนี่ ปั้นได้จังซี่ครับ นี่ครับเหนียวครับนี่เห็นเป็นซี่ครับมันยังสิปั้นอยู่ครับนี่เนี่ยนี่มันสิเหนียวตุ้ยๆจังซี่ครับนี่มันจะเหนียวโพดพุ่นแล้วครับนี่ ธรรมดาบ่เฮ็ดเหนียวปานนี้ครับอันนี้มันหน่อยน้ำมันเฮ็ดหน่อยมันก็เลยเหนียวแห้ง บ่ผิดครับเหนียวแห้งดี นี่พี่น้อง นี่ได้แล้วครับนี่บัดนี้เฮาสิปั้นครับปั้นหน่วยนึงเอาบ่ต้องเอาใหญ่ครับ ประมาณนี้ก็ได้เลย2 ขีดครับ นี่ครับ ปั้นเอาหน่วยละ2 ขีดพี่น้อง หรือพี่น้องที่มักใหญ่ก็แล้วแต่ครับบ่ตายโตครับอันนี้แต่ว่าโลนึงนี่ผมเฮ็ดมันสิได้อยู่5 หน่วยครับ อุปกรณ์โลนึงมันก็โลกว่าพุ่นว่าเทิงบักกล้วย4 หน่วยพุ่นข้าวต้มอีก แต่ว่าอันห้ำกับอันห้ำอ่อนกับห้ำแก่หันโลนึงนี่พี่น้อง ปั้นจังซี่ครับวิธีปั้น อัน นี้ก็เหนียวแล้วครับนี่ นั่น ตกบ่แตกครับนี่ ขนาดห้ำดิบๆครับ ตอนเฮาไปตากแห้งมันก็สิพุกคุยจักหน่อยครับตอนก็บ่แตกดอกว่า ประมาณนี้พี่น้องที่ปั้นครับ ปั้นพี่น้องบีบแน่นๆเด้ครับบ่แม่นว่าเฮ็ดโลเลโลเลดิเดี๋ยวผมปั้นให้เบิ่งใหม่นี่พี่น้องเอาขึ้นมาใส่มือจังซี่ครับนี่ ขึ้นมาใส่มือจังซี่เอานิ้วโป้นี่ครับบีบลงไปใส่อุ้งมือนี่ บีบลงไปให้มันแกนเลยครับอยู่กลางๆนี่ อันนี้จังเอากำใส่อีกครับนี่ นี่ ปั้นได้แบบนี้แน่นพี่น้องแข็งพร้อมครับ ปลากินน่านเบิด คันปั้นห้ำบ่แน่นกะปลากับเขาบ่หลาย เพราะว่ามันกินเบิดไว้ครับคันมันแกนมันก็ค่อยจ่อกินจ่อกินทั้งนอก คือเฮาปั้นเหยื่อใส่ตะกร้อเบ็ดนี่นะพี่น้อง ปั้นจังซี่แน่นไปครับนี่ ก็แน่นระดับหนึงพี่น้อง วันนี้เฮ็ดจังไดมันจังสิแน่นครับ เอามีดหรือแป้งอิหยังก็ได้ครับตบครับบาด นี่ ตบจังซี่พี่น้อง การปั้นเหยื่อก็สำคัญเด้อพี่น้องเหยื่อบ่แก่นกับบ่ดีปานใดครับไปถืกน้ำไหลนี่แห้งเปื่อยไวครับ ถ้าน้ำนิ่งก็ไคแน่ นี่พี่น้อง ตอกลงไปครับ นี่ แน่นครับบาทนี่ แล้วเหรอครับหน่วยหนึ่งนี่สร้างเบิ้งครับ หุ่นได้3 ขีดพุ่นครับหน่วยนี่ปั้นแล้วหน่วยละ2 ขีดมันสิประมาณนี้ครับ หน่วยละ3 ขีดก็ได้2 ขีดก็ได้ครับแต่ส่วนหลายผมจะเฮ็ดซ้ำนี่ครับมันสิพอดีครับตุ่มหน่วยหนึ่งตุ่มหน่วยจังซี่ มันสิเบิดพอดีเฮาพยายาม นี่ก็พอดีอยู่หรอกครับแล้วแต่มองปลาน้อยปลาหลายคันปลาหลายก็ใส่หน่วยใหญ่ครับวิธีปั้นมีซ้ำนี่พี่น้องว่าถ้าพี่น้องเฮ็ดให้มันเหนียวได้จังซี่ เฮ็ดก็ตามสูตรที่ผมเฮ็ดแล้วมันสิออกมามันสิเหนียวตุ้ยจังซี่เลยครับนี่ เอาไปปั้นใส่ฮอดตะกร้อได้ครับ นี่คันบ่มักเหนียวแห้งเอาห้ำแก่ใส่อีกครับ คันบ่มักเหนียวปานนี้ เอาห้ำแก่ใส่อีก คันมัน แต่ว่าอย่าให้มันแฉะห้ามให้มันเละครับคันเฮาบายเบิ่งมันเป็นเละเป็นอยากเป็นน้ำหลายหั่นบ่อยากบ่แกนครับปั้นบ่แกนแนวนั้นต้องให้มันเฮาจับเบิ่งมันสิแกนมือโคโลโลดครับนี่เฮาจับเบิ่งเฮาสิฮู้จักว่าซ้ำนี่แหละมัน บ่แห้งเกินไปบ่เปียกเกินไปครับเฮ็ดห้ำเหยื่อตุ้มปลาขาวนี่ เอาสูตรนี้เน้นปลาอิไทครับเน้นปลาคุยลามเน้นปลาหัวหลุนปลาขาวนาปลาสร้อยครับสูตรนี้สูตรง่ายๆครับ สูตรง่ายแต่ว่าได้ผล 100% พี่น้องไปใส่เบิ่งโลดบ่เชื่อผมปั้นแล้วไป เอาไปใส่เลยครับนี่เอาไปกี้ซะก่อนครับเอาไปปิ้งซะก่อนดิบ่แม่นว่าเอาปั้นไปใส่จังซี่เลยปั้นใส่จังซี่เลยก็ได้ครับนี่ ตอนสิบ่หอมซ้ำเฮาปิ้งแล้วครับปิ้งแล้วมันสิหอมขึ้นแล้วก็แข็งขึ้นอีกมันก็สินานเบิดกว่าเก่าอีกครับคันเฮาไปปิ้งเดี๋ยวคันบ่เข้าใจวิธีปิ้งผมสิเฮ็ดปิ้งคลิปแต่คลิปปิ้งให้เบิ่งก็ได้ครับว่าปิ้งเอาซ้ำใดเอาไหม้ซ้ำใดครับคลิปนี้เอา วิธีปั้นวิธีเฮ็ดซะก่อนครับ วิธีเฮ็ดเหยื่อซะก่อนเดี๋ยวสูตรต่อไปมันสิพาพี่น้องเฮ็ดสูตรปลาตะเพียนครับบัด สูตรเน้นปลาตะเพียนอันนี้ไปใส่ปลาตะเพียนเขาว่าเขาคือกันพี่น้องแต่ว่าเขาบ่ได้เป็นเน้นมันเขาเน้นปลาอิไทครับนี่ เน้นปลาอิไทเน้นปลาคุยลามเน้นปลาขาวสร้อยเน้นปลาขาวนาปลาขี้ขมครับ เขาเน้นตัวนี้ครับพี่น้องไปใส่น้ำหวยน้ำหน้าครับ เดี๋ยวสูตรแม่น้ำก็ต้องใส่สูตรปลาตะเพียนสูตร อันนั้นเดี๋ยวเขาจังสิพาเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง เอาเดี๋ยวสิสรุปให้ครับ ครับผมพี่น้อง กับการปั้นเหยื่อเฮากะแล้วแล้วครับ ได้หาหน่วยครับ นี่มันเฮ็ดถือตามสูตรมันสิออกมาจังซี่ครับนี่หน่วยที่6มันเหลือครับ หาหน่วยใหญ่เลยครับหน่วยละ3 ขีดพุ่น นี่หน่วยละ2 ขีดครับนี่ บ่ลื่นกันปานใดพี่น้องแต่ว่าน้ำหนักมันลื่นครับ นี่ผมปั้น2 ขีดอันนี้ผมปั้น3 ขีดครับนี่ ปั้น2 ขีดก็จะได้6 หน่วย6 หน่วยหมดแล้วครับได้อยู่ดอก6 หน่วย ประมาณนี้พี่น้องวิธีปั้นครับอันนี้สรุปให้พี่น้องครับปั้นแล้วเฮ็ดจังไดครับบาดนี้ ต้องฟังให้มันจบด้วยครับเดี๋ยวจะไปบ่เข้าใจเอาไปใช้เลยได้บ่ได้คือกันครับตามมันก็สิเปื่อยไว้ครับพี่น้องปั้นแล้วจังซี่ให้ปั้นยามมื้อเช้าครับปั้นเหยื่อปั้นแต่เช้าๆหรือปั้นยามมื้อแลงก็ได้แล้วแต่ยามมื้อเช้ามาให้เอาไปตากแดดครับ ตากแดดไว้แดดนึงครับ หนึ่งมื้อนึงตากยามมื้อเช้าฮอดยามมื้อแลงเก็บไว้แล้วยามมื้ออื่นเช้ามาเฮาสิไปยามเฮาจังเอามาปิ้งครับต้องเอาไปปิ้งก่อนพี่น้องไปหยังจังปิ้งบ่ปิ้งได้บ่ได้คือกันพี่น้อง บ่ปิ้งก็ไปใส่เลยก็ได้ครับมันแห้งกำๆทั้งนอกครับเฮาตากแดดนึงบ่แม่นมันแห้งเบิดแกนโคโลเด้ครับแกนโคโลก็ได้ แต่ว่าเฮาตากแดดเดียวมันสิหอมพอดีเหยื่อมันสิหอมพอดีพี่น้อง พี่น้องตากได้แล้วแดดหนึ่งมันสิแก่นเข้าไปหนามันสิกรอบนอกนุ่มในนะเขาว่าน่ะมันสิแก่นทั้งนอกครับ บัดนี้ให้เฮาเอามาปิ้งพี่น้อง ปิ้งมันจำเป็น หรือบ่จำเป็นครับปิ้งก็ได้บ่ปิ้งก็ได้แต่ว่าผมอยากให้ปิ้งครับเป็นหยังจังต้องปิ้ง คันปิ้งแล้วมันสิ หนึ่งมันสิแข็งขึ้นครับหน่วยห้ำเฮานี่มันสิแก่นขึ้นปลาที่กินนานเบิดกว่าเก่าสองมันสิหอมกว่าเก่าครับมันสิหอมแบบแห้งนี่แหละนี่จังสิมันบ่ทันหอมปานใดครับ เอาไปปิ้งปุ๊บเด็กน้อยย่างไก่มันสิถามเลยว่าเฮ็ดหยังกินครับ คันผู้ย่างคนย่างไก่ทางมาปิ้งกี้ห้ำใส่ตุ่มนี่หอมอีหลีพี่น้อง เป็นตาแซ่บพร้อมครับ หอมกว่าข้าวจี้อีกครับพี่น้องต้องปิ้งครับคันอยากให้มันเข้าดี เดี๋ยววิธีปิ้งคันบ่เข้าใจเดี๋ยวผมจังสิปิ้งให้เบิ่งว่าเอาประมาณใดกี้ให้เบิ่ง ว่าเอาประมาณใดครับ วิธีเฮ็ดมีส่ำนี้พี่น้องเฮ็ดเหยื่อตุ้มว่าแต่ส่วนผสมมันอันนี้สูตรง่ายๆครับ สูตรง่ายๆให้มันเข้าดี มีส่ำนี้พี่น้องสูตรง่ายๆสูตรอื่นมีบ่มีครับจังว่ากันในคราวต่อไปให้พี่น้องเอาสูตรนี้ไปลองเบิ่งก่อนนี่มันสิเข้าคือความผมว่าบ่เอาไปใส่เขาโลดครับนี่ยกขึ้นมาเนียนเลยครับปลาอิไทอันดับแรกเขาก้อนหมู่ครับปลาอิไทเหยื่อสูตรนี้ รองลงมาก็แม่นปลา สร้อยปลาหัวแข็งครับ กับปลาขาวนาอีกตัวนึงครับเขาดีปลาคุยลามครับอีกอันนึงคันมันมี ซุ่มปลาตระกูลปลาขาวปลาขี้ขมนี่แหละพี่น้องมันสิเข้าไว้ครับเหยื่อสูตรนี้สูตรบักกล้วยนี่ พี่น้องจื้อเอามีหลักๆมีห้ำแก่ห้ำอ่อนมีบักกล้วย มีไผ่เขียวครับ หรือบ่มีไผ่เขียวใส่แต่บักกล้วยก็ได้ครับแต่ว่าไผ่เขียวนี่มันสิดีมันดึงปลาได้หลายชนิดครับนี่ บ่อยากพยายามบ่อยากให้ขาดครับคันมีพยายามหามาใส่คันบ่มีก็จังเอาแต่บักกล้วยกับห้ำครับอันนี้ใส่ครับมันมีซ้ำนี่พี่น้องสูตรนี่บ่หลายครับเฮ็ดง่ายๆว่าแต่ปั้นให้มันแก่นๆครับหลักการมันปั้นให้มันแก่นจังซี่ครับ นี่พี่น้อง ซ้ำนี่ครับเหยื่อตุ้มเฮานี่ ในหาหน่วยครับ ประมาณนี้พี่น้องสูตรเหยื่อเฮาอันนี้เป็นสูตรที่3ลงให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องเอาไปทดลองเบิ่งว่ามันสิเข้าคือบ่เข้าคันมันเข้าก็กลับมาคอมเมนต์ไว้ให้หมู่เบิ่งพร้อมครับว่ามันได้ผลบ่ ผู้ลางคนก็ใส่บ่ได้ผลก็มีครับแต่สูตรขั้นเทพเอาไปใส่บ่เข้าก็มีผู้ลางคนก็เข้าจนได้ขายครับ ผู้ลางคนก็บ่เข้าก็มีอันนั้นก็ต้องพัฒนาฝีมือเจ้าของพัฒนาง่าตุ้มวิธีเฮ็ดง่าผมก็พาเฮ็ดไปแล้วครับ เอาไปแก้เอาไปศึกษาเอาครับ ผู้ใส่ใหม่ๆก็สิบ่ทันเข้าปานใดครับใส่ตุ้มนี่มันใส่ยากอีหลีพี่น้อง คันใส่เป็นแล้วเทื่อนึงปลาเคยเข้าแล้วแล้วฮู้จักแล้วครับบาดนี้หอมสิไปใส่จังไดมันถูก วิธีใส่ผมก็เฮ็ดคร่าวๆลงให้เบิ่งหลายคลิปแล้วครับใส่จังไดหลักการใส่กันพี่น้องติดตามตลอดพี่น้องที่ฮู้จักครับ วิธีใส่เอาประมาณนี้พี่น้องจังพ้อกันคลิปต่อไปสูตรต่อไปครับสูตรต่อไปที่พาเฮ็ดสูตร อันนี้ครับนี่ เอาสูตรง่ายๆกันครับ สูตรให้พี่น้องหาอุปกรณ์ง่ายๆแต่ว่าให้มันเข้าครับ ผมก็สิบรรยายไปว่ามันเข้าปลาอิหยังแน่ครับแต่ละสูตรแต่ละสูตรประมาณนี้พี่น้องเนี่ยปลาใส่ปลาตะเพียนก็ได้แต่ว่าข้างบนมันบ่เน้นปลาตะเพียนครับเนี่ยสิเน้นปลาอิไท ปลาขาวตระกูลชีคมครับพี่น้องครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องสุปูทุกคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ทุกผู้ทุกคนนั่นละ ก็ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามครับก็ให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับอยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีครับ ให้ร่ำรวยร่ำรวยถือหวยรวยลอตเตอรี่กันทุกผู้ทุกคนครับจังพ้อกันคลิปใหม่คลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ